ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมในช่อง DJCQ Gamer นะครับ อยู่กันในเกม SCUM กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็แพท 0.7 ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายว่าแพท 0.7 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก็ แพท 0.7 นะครับ ก็มี 1 เลยก็คือเครื่องบินนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือร้าน พ่อค้าคนกลางก็คือร้านขายอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ใน แมป C2 นะครับ ท่านผู้ชมเห็นวงกลมสีเขียวไหมครับ นี่คือร้านค้าพ่อค้าคนกลางนะครับ ก็คือร้านค้าต่างๆ ก็จะอยู่ในวงสีเขียวนี้นะครับ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือสนามบินนะครับ สนามบินก็จะอยู่ A4 นำ3นะครับ ตรงนี้ครับ สนามบินเล็ก ก็มี2ที่นะครับ กับ Z0 นำ8นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลย เดี๋ยวเราไปดู ร้านขายของกันก่อนนะครับ คือเท่าที่ผมรู้มานะครับ ป้ายเนี่ย มันน่าจะห้ามจอดรถเกิน2ชั่วโมงนะครับ ใน วงกลมสีเขียวนะครับ คือ safe zone นั่นเอง ห้ามจอดนานเกิน2ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิน2ชั่วโมงมันจะระเบิดหรือมันจะเสียหายนะครับ ก็คือมันจะหายไปประมาณนี้ ก็ระวังกันด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันเลยครับ ว่ามีร้านอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึง จุดศูนย์กลางของร้านค้าแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้มันจะมีหลักๆคือ3ร้านนะครับ ร้านแรกก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปพวกน็อตพวก อาหารต่างๆนะครับ ก็ ร้านนี้เลยครับ คือร้านแรก นี่ครับ
Welcome, welcome.
ก็ คุยกับ trader นะครับ
Feel free to browse around.
trader ก็จะวิธีการซื้อนะครับ คืออันนี้คือจำนวนเงินนะครับ เงินสดของเรา แล้วก็เงิน สดเนี่ยจำนวนเงินสดตรงนี้ก็เป็นเงินในตัวเราเนี่ยแหละครับ ถ้าตายมันก็หายนะครับ <laughs> อย่าเก็บไว้ในตัวเลย ส่วนมากก็เก็บไว้ที่บ้านดีกว่าครับ จะมาซื้ออะไรก็มา เอาออกมาใช้ทีเดียวนะ แล้วก็วิธีการซื้อของนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ อย่างเราผมจะยกตัวอย่างซื้อสักอย่างนึงนะครับ
So, what will it be?
ซื้อเหล็กอันนี้แล้วกัน กุท่อเหล็กเนี่ยครับ ก็เรากดเนี่ยคลิกไป1ทีครับ ให้มันขึ้นเลข1แล้วเราก็กดใส่ตะกร้าครับ จำนวนราคาก็นี่ครับ58เหรียญ คือหรือ58บาทนั่นเอง ก็กดซื้อเลยครับ พอซื้อเสร็จปุ๊บมันก็จะอยู่ในคลังสินค้านะครับผม ให้เราเลื่อนเอามาใส่เอง ให้เลื่อนเก็บเข้าตัวเองนะครับก็ถ้าใครไม่อยากเก็บ เรามาซื้อของไว้แบบ ผมก็แนะนำว่าถ้าเรามาคนเดียวเนี่ยเราอย่าเพิ่ง เอาของออกจากคลังนะครับ เรามากับเพื่อนแล้วค่อยมาเอากันทีเดียวก็ได้ครับซื้อสะสมไว้มันก็จะอยู่ในคลังสินค้าอย่างเงี้ย ก็ผมว่ามันก็เป็น
So,
แบบ
what will it be?
ที่เก็บอะไรอย่างหนึ่งเลยนะเก็บของเราอย่างหนึ่งเลย save ไว้แต่ถ้าเราออกมาปุ๊บ เราเอาเก็บเข้าไปข้างในไม่ได้นั่นแหละ เก็บไม่ได้นะครับ ก็แนะนำครับเหมือนตู้เซฟเหมือนธนาคารนะ ฝากไว้ก่อนนะฮะ รอเพื่อนมาแล้วก็มาเอาทีเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วน วิธีการขายนะครับ เราก็กด
Here's what I've got.
ตรง trader เลยครับ แล้วก็ไปที่คำว่าขายนะ ครับ
Let's see what you have.
อย่าเดี๋ยวผมเอาของใส่กระเป๋าไว้ ของวางกับพื้นแล้วกันนะครับกระเป๋าพอดีไม่ได้เสก <laughs> ไม่เป็นไร อย่างผมจะขาย2อย่างเนี้ยไม้เบสบอลกับท่อเหล็กเนี่ยครับก็กดขายเลย
Here's what I've got.
เห็นไหมครับ ราคาที่ได้
Let's see what you have.
23 บาทนะครับกับ195นะครับไม้เบสบอลแบบว่าของทุกอย่างอ่ะตอนนี้มันขายได้หมดนะครับเก็บไว้แล้วก็มาขายแลกเป็นเงินได้ ก็ ทุกอย่างมีมูลค่าหมดแล้วครับก็เมื่อก่อนมันอาจอันไหนที่ไม่ใช้มันก็เก็บไว้มันก็รกมันก็ต้องทิ้งใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็เก็บไว้เอามาขาย แลกเป็นเงิน สกับดอลลาร์ได้นะครับ ก็ขายเนี่ยครับอันนี้คือ ตัวสีเหลืองนี่คือทุนของ trader นะครับ เราจะขาย2อย่างเนี่ยเราก็จะได้ยอดรวมอยู่ที่218 บาท นั่นเอง แล้วกดขายไปเลยครับ นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็คือร้าน
Here's what I've got.
ค้าขายอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ แต่แนะนำนะครับถ้าไขควงเหลืองอ่ะ
Let's see what you have.
สีเหลืองครับไขควงดำนั่นเองอ่ะ ขายได้อันละ 2,000 เลยนะครับ ก็แนะนำหามาขายถ้าไม่ได้ใช้นะหรือมันเยอะเหลือเยอะเกินนะก็มาขาย สกรูไดเวอร์สีแดงก็ได้นะครับ สีแดงก็ขายได้อันละ200หรือ300นี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้ ก็ไปดูอีกร้านนึงครับ
What?
ร้านรถ อันนี้ก็คือร้านขายอุปกรณ์รถหรือรถนั่นเองนะครับก็ราคาก็จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ
Welcome, stranger.
นี่ครับ รถก็มีประมาณนี้ นี่รถคันใหม่ก็อยู่ที่ 20,000 อ่ะ 22,000 อ่ะท่านผู้ชม เราก็พยายามเก็บหอมรอมริบนะครับ
If your prices are not negotiable.
เอามา ซื้อรถพวกนี้ได้นะครับ ขายก็เหมือนเดิมครับ เอารถมาจอดหน้าร้าน แล้วก็กดที่ขายติ๊กขายเหมือนเดิมครับ เหมือนที่ผมเคยทำ อันนี้ก็คือทุนของ trader นะครับ ก็จะมี 10,000 SCUM หรือ 10,000 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับว่าถ้าทุนมันเหลือสมมติว่ามีแต่คนขายเนี่ย ไม่มีคนซื้อของที่เราจะเอามาขายครั้งต่อไป ถ้ามันไม่มีทุนอ่ะ เราก็จะได้ราคาที่น้อยมากนะครับ อย่างรถคันละ มันรับซื้อคันละ 5,000 อย่างเงี้ย มันก็จะเหลือคันละ 200 300 อย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำพยายามมาอุดหนุน trader แล้วก็มาขายซื้อแล้วก็ขาย ขายแล้วก็ซื้อสลับหมุนเวียนกันไปครับ มันจะได้มีเงินหมุนเวียนในตัว trader นั่นเอง
Goodbye.
ส่วนทุนของ trader แต่ละร้านจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ของบางทีก็เราเอามาอย่างเงี้ย ขายก็ขายไม่ได้ทุกร้านนะครับ ไม่ว่าอะไรก็เก็บมา อย่างร้านน็อตพวกอะไรพวกเนี้ยก็ไปขายที่ร้านน็อต ร้านอาหาร พวกอุปกรณ์รถอะไรอย่างเงี้ยก็มาขายที่ร้านรถนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อีกร้านนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่3ร้าน อันนี้ร้านพยาบาลก็ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่แค่3ร้าน อันนี้คือร้านปืนนะครับ พวกอุปกรณ์ปืนกระสุนอะไรก็มาขายที่นี่ได้ครับ trader เขาก็
That thing registered?
รับซื้ออยู่เห็นไหมครับ เขาก็มีทุนของ trader เท่า
Kidding.
นี้
Nobody cares.
เหมือนเดิมครับ ซื้อขายก็เหมือนเดิมเลย
Guns come loaded. Security reasons.
เราอยากซื้ออะไร
Obviously.
scope นี่ก็อันละ 1,600 2,000 เนี่ยครับ แล้วแต่การคูณ แต่ไม่มี scope คูณ4ขายนะครับ ผมยังไม่เห็นเลย เก็บเสียงก็มีข้าวครับ ส่วนระเบิดวางก็ลูกหลายตังค์กันนะ 3,000 ทุนระเบิดต่อต้านเนี่ยก็ 4,300 ครับ ส่วนกระสุน เดี๋ยวผมหาก่อนนะ กระสุนนี่ กระสุนก็กระสุนบาเลตกล่องละ 2,000 ก็ถือว่าสูสีนะ ถ้าเป็นจอเกาะก็ 4,000 ก็ราคาก็พอๆถูๆไถๆได้ครับ มันอาจจะดูเหมือนแพงครับ แต่ถ้าเราฟาร์มแล้วเอาของมาขายแต่ละรอบนี่ผมก็ว่าได้ไม่ต่ำกว่า 5-6 พันเหมือนกันนะ รถคันนึงก็เป็นหมื่นอ่ะ ผมดูแล้วอ่ะ โอเคครับก็ตลาดก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับส่วนเดี๋ยวผมจะไปสอนการขับเครื่องบินก่อน ต่อเลยแล้วกันนะครับ วิธีการขับเครื่องบินนะครับ ก็เครื่องบินอ่ะหลักๆมันจะมีอยู่2คันนะครับ อาจจะผมเสกให้ดูอีกคันอีกลำหนึ่ง เนี่ยครับ อันนี้มันจะเป็นเครื่องบินสเกลส่วนอีกลำนี้ก็จะเป็นเครื่องบินแบบ ฉีดพ่นอะไร <laughs> ผมเห็นเนี่ย ตัวฉีดเนี่ย ก็ หลักๆเลยเครื่องลำนี้เหมือนผมขับว่ามันจะหนักนะลำเนี่ย มันจะหนักกว่าลำสเกล ก็ใครชอบแบบไหนก็ เลือกดูเอาครับ ก็ส่วนหลักๆของเครื่องบินนะครับมันก็จะติดอาวุธได้เห็นไหมครับ ติดอาวุธแบบนี้เลย อาจจะผมถอดออกมาก่อน นี่ครับก็จะเป็นปืน RPK นะครับ สามารถติดเครื่องบินได้ นี่วิธีการติดตั้งก็เอาเมาส์ชี้ไปตรง เห็นไหมครับเนี่ยตรงติดอาวุธนะครับ แล้วก็ กด F เพื่อติดตั้งไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติด2กระบอกแล้วนะครับเนี่ย ก็อย่าลองมาเทสดู มันจะไม่มีเป้าบอกนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ก็ใช้จุดศูนย์กลางเอาแล้วกันแนะนำให้เป็นลูกเทเซอร์ดีกว่ามันจะได้เห็น ระยะวิถีกระสุนในการไป วิธีการยิงนะครับก็กด คลิกซ้ายครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ให้เป็นลูกเทเซอร์มันจะได้เห็นลูกกระสุน ก็วิธีการยิงก็ไม่มีอะไรมากครับกดคลิกเนี่ยมันก็ยิงรัวๆส่วนวิธีการขับนะครับ วิธีการขับก็เวลาสตาร์ทก็เลื่อน scroll เมาส์ไปข้างหน้านะครับ เลื่อน scroll เมาส์เห็นปะมันก็จะพุ่งเลย เห็นไหมครับ พุ่งปุ๊บเราก็กด S ครับให้มันเชิด วิธีการขับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงในเกมก่อนแล้วกันนะครับเสียงอาจจะดัง เห็นไหมครับเรากด S เนี่ยเห็นไหม S มันก็จะเชิด W มันก็จะกดหัวลงเนี่ยครับ ส่วน A ก็จะหมุนนะครับเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยครับ หมุนพยายามเวลาหมุนเนี่ยให้กด S ด้วยนะครับ กดประคอง S ให้มันเชิดหน้าเข้าไว้ส่วน Q นะครับ Q ก็จะเป็นการเลี้ยวแบบไม่หมุนตัวนะครับ เห็นไหมครับ Q แล้วก็ E ก็จะเลี้ยวขวา Q ก็เลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ยากครับเครื่องบินขับง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ เดี๋ยวผมจะนำไปจอดตรงนี้แล้วกัน สนามบินเล็กแล้วกันนะครับ ไป A4 นี่ครับ ขับง่ายๆครับ เครื่องบิน เวลายิงก็อย่างเงี้ย ยิง นะ ใส่ลูกเทเซอร์ยิง มันจะเห็นวิถีกระสุนมากกว่า เนี่ยครับ ก็วิ่งได้ อันนี้ขนาด ผมไม่รู้ว่ามี skill กับไม่มี skill มันแตกต่างยังไงนะครับ ผมว่า มันไม่ต้องใช้ skill ในการขับอะ เนี่ยครับ ขับง่ายๆครับ ไม่ยาก สบายๆครับ เดี๋ยววิธีการลงจอดนะครับ เดี๋ยวผมจะขับไปจอด ตรง A4 แล้วกันนะครับ สนามบินเล็ก เนี่ยยิงเป็นเส้น ถ้าเราไม่ใส่กระสุนเทเซอร์นะ เราจะไม่เห็นวิถีกระสุนเลยนะ ว่าไปยังไง ยิงไปตรงไหน แนะนำก็ ถ้าจะขับเครื่องบินยิงก็ใส่กระสุนเทเซอร์ดีกว่า อากาศสวยมากเลยท่านผู้ชม ท้องฟ้าแจ่มใส อย่างนี้มีเครื่องบินในสเกลบ้านกันมันเลยนะครับเนี่ย รู้หมดเลยว่าแปลนบ้านสร้างยังไง ก็ 0.7 ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เขาก็ เพิ่มแมป เพิ่มสนามบินเล็กมา 2 จุด แล้วก็ มอเตอร์ไซค์คัน 1 คันนะครับ มอเตอร์ไซค์ใหม่ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ก็คือสอน ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงก็ ผมก็จะไม่อธิบายแล้วกัน เรื่องมอเตอร์ไซค์ ทุกคนก็มันก็ขับมันเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้คือผมก็มาสอนขับเครื่องบินเลยแล้วกัน เพื่อคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะท่านผู้ชมจะได้ดูไม่เบื่อ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงสนามบินแล้วนะครับ ขับไม่ยากครับ ขับง่ายๆ สบายๆ ค่อยๆประคองไปครับอย่างเราไม่กดอะไรก็ปล่อยให้มันไปของมันเองก็ได้ครับ เลื่อน scroll เมาส์ ส่วนวิธีจะดับเครื่องมันจะมี 2 วิธีนะครับ คือเลื่อน scroll เมาส์เข้าหาตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันก็จะดับ แล้วเราก็เร่ง ตรงไป มันก็จะร่อน ส่วน อีกแบบหนึ่งก็คือกด spacebar ค้างครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดับ ถ้าปล่อย space ปุ๊บ spacebar ปุ๊บเครื่องมันก็ทำงานต่อ เดี๋ยวผมสอนการลงจอดเลยแล้วกันนะครับ รันเวย์อยู่ข้างหน้าครับ วิธีการลงจอดนะครับ ให้กด spacebar ค้างก็ได้ครับ หรือเลื่อน scroll เมาส์ตัวผมถนัดเลื่อน scroll เมาส์ ผมก็เลื่อนมาให้สุดเลย แล้วปล่อยเครื่องร่อน แล้วก็ใช้ S ประคองตัวเอานะครับ ไม่ให้มันชน เห็นไหมครับ ก็กด W ไปด้วยครับ ให้มันลงต่ำๆวิธีการลงนิ่มๆครับ เห็นไหม นิ่มๆครับ สบาย ส่วนมันไหลอย่างนี้ทำไงให้มันเบรก กด C ก็ได้ครับ C ค้างให้มันเบรกก็ได้ หรือกด A หรือ Q ก็ได้ให้มันเลี้ยวตะบัดมาอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะนี่ ส่วน เครื่องบินถอยหลัง ถอยหลังยังไง ถอยหลังกดตัว C ค้างครับ เห็นไหมครับ มันก็จะถอยหลัง มันไม่ยากท่านผู้ชม ง่ายๆครับ นี่ตรงนี้สนามบินเล็กก็มีอะไรบ้าง มีปั๊มน้ำมันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองไปเติม น้ำมันเครื่องบิน ตลดตลด กด spacebar ก็ได้นะครับ มันก็เบรกเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมลองเติมน้ำมันดู นี่ครับที่เติมน้ำมัน กด F ค้าง เติมน้ำมัน นี่ครับ เหมือนกันครับ เหมือนเติมเหมือนปั๊มทั่วๆไปครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ปั๊มน้ำมันเครื่องบินน่ารักมากเลย <laughs> เด็กๆกระทัดรัด นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็หมดแล้ว คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ต่อไปผมก็อาจทำคลิป 2-3 วันทำ1ครั้ง มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปด้วยท่าเต้น <laughs>